สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เมนูง่ายๆ คือเก่าพี่น้อง ตำบักแตงครับ ตำบักแตงใส่อันบักกอก ใส่อันบักนาว สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็มีเมนูมาฝากมาต้อนพี่ฝากน้องคือเก่าพี่น้อง แซ่บๆ คือเก่านั่นล่ะ ตำบักแตงครับ ใส่บักกอกสองหน่วยครับ ใส่ครับ โอ้ย มันใส่ <laughs> ไส้กรอกครับ อันนี้น่าจะเป็นวุ้นเส้นครับ คิดว่าน่าจะเป็นวุ้นเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นอั่วครับ ไส้กรอกอั่วครับ อันนี้หมูครับ อันนี้รสส้มครับ อุ้ย หลายไส้กรอกขนาดเลยพี่น้อง มา มา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ขาดบ่ได้คือเก่านะครับ ข้าวเหนียว มา บาดนี้ ชิมเบิ่ง มา ตำบักแตงสุดยอดแล้วเนาะครับ ใส่บักกอก ทุกเทื่อตำแต่บักถั่วนะครับ มื้อนี้ตำบักแตงเพิ่นว่า มา มา แซ่บๆ คือกัน เอาไว้ใส่ละของเขา ฮะ มืดบ่ครับพี่น้อง โอ้ย เอาไว้นี่แล้วครับ เบิ่ง โอ้ย โอ้ อันนี้รสส้มพี่น้อง กินเบิดนี่อิ่มไปสามมื้อพี่น้อง ตำบักแตงมา โอ้ แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้อง ละ 5 บาท นะ ตัวนี้รสส้มเพิ่นว่าครับ รสส้มอยู่พี่น้อง ก็มาส้มบักกอกด้วยกันบ่ วุ้นเส้น
เป็นไงล่ะ เฮ็ดเอาเองเลยบ่ เฮ็ดเองเลยบ่ ระวังจ่อยเด้อ ผัวบ่มักเด้อ มันมักคนอ้วนเด้หมอน่ะ เออ จ่อยมามันบ่เอามันว่า อ๋อ ผมมาหาขอร้องก็เลยมาเบิ่งนำ
ครับ มา มา อันนี้อั่วครับ ไส้อั่ว เครื่องเทศหลายพี่น้อง โอ้ แซ่บตัวละ หอม หอมเครื่องเทศพี่น้อง ส้มขนาดเลย แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ